คาเนโลแฉพฤติกรรมของไรอัน การ์เซีย โดยทางคาเนโลกล่าวว่า เอ็ดดี้ เรโนโซ เทรนเนอร์ของการ์เซีย มีเวลาให้เขาเสมอ เขานั่นแหละที่ไม่มีระเบียบวินัยเอาซะเลย โดยล่าสุดมีประเด็นดราม่าระหว่างสองนักชกซูเปอร์สตาร์อย่างซาอูล คาเนโล อัลวาเรสกับทางไรอัน การ์เซีย ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อไม่นานมานี้การ์เซียเพิ่งประกาศแยกทีมกับเอ็ดดี้ เรโนโซ เทรนเนอร์ของเขา และหันกลับไปใช้บริการอดีตเทรนเนอร์อย่างโจกูเซ่นแทน โดยล่าสุดนั้นคาเนโลกลับออกมาโต้แย้งคำพูดของกาเซีย แล้วบอกว่าจริงๆแล้ว ปัญหานั้นไม่ได้มาจากตัวของเรโนโซ แต่มาจากกาเซียนั่นแหละ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่ พูดมาได้ไงว่าเอ็ดดี้ไม่มีเวลาให้ เอ็ดดี้น่ะมีเวลาให้เขาเสมอแน่นอน ขนาดช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ เอ็ดดี้ก็ยังเคยมาช่วยติวเข้มให้เขา ในช่วงที่เจอกับลูกแคมเบล ถ้ามันมีปัญหาอะไรในเคสนี้ มันก็เกิดจากตัวไลอันนั่นแหละ คาเนโลให้สัมภาษณ์กับ ESNews และหลังจากนั้นทางไรอัน การ์เซียก็รีบออกมาชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ทันทีว่า คาเนโลไม่รู้จริงหรอก จริงอยู่ที่ว่าปีแรกที่ผมซ้อมกับเอ็ดดี้มันดีมากๆ แต่ปีต่อๆมามันกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลย ไรอัน การ์เซียกล่าวตอบโต้คาเนโลนั่นเอง